คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ต่อไปเกิดขึ้นภายในชุมชนนะครับอยู่ที่ซอยรัตนาธิเบศร์สิบสี่ พื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับสาเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเพียงแค่มองหน้ากันนะครับทุกวันนี้มองหน้าเท่ากับต้องมีเรื่องเนี่ยฮะเกิดขึ้นจากการมองหน้าถึงกับต้องมีการถือมีดไล่ฟันกันเลยทีเดียวฝ่ายที่ไล่ฟันนี่นะครับเป็นชายฉกรรจ์สองคนชื่อว่านายยักษ์กับนายบังแล้วก็วิ่งไล่ฟันอีกฝ่ายหนึ่งได้รับบาดเจ็บนี่นะครับคุณผู้ชมขณะที่งานนี้พี่สาวของคนเจ็บเนี่ยเขาไม่ทนนะถือมีดตามมาช่วยน้องชายเอาไว้ครับ
อืม อืม
ไปดูเหตุการณ์กันนะครับคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนางโกศรีแตงเพชรอายุเจ็ดสิบปีคนนี้เนี่ยเธอเป็นแม่ของคนที่ได้รับบาดเจ็บบอกว่าลูกชายก็คือนายสมศักดิ์จันขวัญอายุสามสิบห้าปีถูกกลุ่มชายฉกรรจ์สองคนเนี่ยฮะชายฉกรรจ์อย่างที่บอก
อืม
คนหนึ่งชื่อนายยักษ์อีกคนหนึ่งชื่อนายบังนายยักษ์เนี่ยใส่เสื้อสีดำแล้วก็นายบังใส่เสื้อสีเทาสีจะคล้ายกันแต่ก็ยังพอแยกออกอยู่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะลูกชายก็คือนายสมศักดิ์อายุสามสิบห้าถูกชายฉกรรจ์ทั้งสองคนนี้ใช้มีดวิ่งไล่ฟันได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในชุมชนซอยรัตนาธิเบศร์สิบสี่ตำบลบางกระสอจังหวัดนนทบุรีซึ่งบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับมีเศษแก้วที่คู่กรณีปาใส่แล้วก็แตกกระจายอยู่ที่พื้นโดยบ้านของนายสมศักดิ์อยู่ในซอยเล็กๆห่างจากบ้านของคู่กรณีเพียงแค่หนึ่งหลังเท่านั้นเรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านกันก็ได้ซึ่งก็หวั่นว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยนั่นเองครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเกิดขึ้นวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาช่วงเช้าๆเวลาประมาณแปดโมงเศษๆนะครับสามารถจับภาพนายสถาพรหรือว่านายยักษ์ซึ่งใส่เสื้อสีดำถือมีดสปาต้านายยักษ์เนี่ยเป็นพี่นะครับอีกคนหนึ่งชื่อว่านายสราวุธหรือว่านายบังสวมใส่เสื้อสีเทาแล้วก็ถือมีดไดย่านายบังเนี่ยเป็นน้องทั้งนายยักษ์แล้วก็นายบังสองพี่น้องผู้ก่อเหตุใช้มีดวิ่งไล่ฟันนายสมศักดิ์จากในซอยบ้านไปจนถึงร้านค้าซึ่งห่างจากบ้านประมาณร้อยเมตรก่อนที่นางสาวสุวรรณซึ่งเป็นพี่สาวของนายสมศักดิ์นะครับจะถือมีดขอด้ามยาววิ่งเข้าไปห้ามศึกครั้งนี้นั่นเองครับก็คือพี่สาวถือมีดวิ่งไปห้ามศึกแล้วก็ช่วยน้องชายนั่นเองครับ ก่อนหน้านี้มีคลิปเหตุการณ์ระหว่างนายสมศักดิ์ถ่ายคลิปขณะยืนโต้เถียงกับนายบังซึ่งถืออาวุธมีดอยู่นะครับทีนี้มีนางสาวสุวรรณถือไม้ยาวประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรเกือบเมตรครึ่งยืนอยู่ระหว่างกลางแล้วก็โต้เถียงกันอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่นายบังนะครับจะหยิบขวดแก้วปาใส่แล้วก็ถือมีดวิ่งไล่ฟันนายสมศักดิ์ไปจนถึงบริเวณร้านค้านั่นเองครับ ทีนี้จากการสอบถามนายสมศักดิ์ซึ่งเป็นคนเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตนเองกลับมาจากทำงานกำลังจะซื้อผลไม้นะครับกลับไปให้แม่รับประทานแต่ว่าคู่กรณีขับรถผ่านมาพอดิบพอดีทีนี้พอเห็นตนนะครับก็เบิ้ลรถใส่หาเรื่องตนจากนั้นก็มีการปาขวดใส่บริเวณหน้าบ้านของตนแล้วก็สองคนพี่น้องก็คือนายยักษ์กับนายบังก็วิ่งถือมีดไล่ฟันตนจึงวิ่งไปที่บริเวณร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับที่มีกล้องวงจรปิดแหมเขาก็ฉลาดพอสมควรนะวิ่งเข้าหากล้องเพื่อให้มีพยานหลักฐานชัดเจนหวังว่าจะช่วยบันทึกหลักฐานเอาไว้ได้โดยทั้งสองคนพี่น้องพยายามนำไม้กวาดนะครับกวาดขวดปาใส่ตนขณะที่หลบอยู่หลังตู้ซึ่งก็พยายามเอื้อมเอามีดจะมาฟันตนด้วย
อืม
แต่โชคดีช่วงเวลานั้นเนี่ยพี่สาวก็รีบวิ่งไปเอามีดขอด้ามยาวมายืนบังแล้วก็ขู่คู่กรณีไว้ได้ทันนั่นเองครับต้องชื่นชมพี่สาวนะเขาก็รักน้องชายของเขาเช่นเดียวกันนั่นเองครับ
อืม เนี่ยคุณใจเด็ดเหมือนกันนะฮะ มือหนึ่งก็คือถือโทรศัพท์ แล้วก็ยกขึ้นมาเหมือนจะถ่ายคลิป แล้วก็คอยไล่อะนะครับ อีกมือหนึ่งก็คือถือเนี่ยแหละฮะ
มีดขอด้ามยาว
มีด เอ อ
ครับพี่สาวเนี่ยนะครับชื่อว่านางสาวสุวรรณพินิจเธออายุห้าสิบปีนะครับกล่าวว่าสองพี่น้องคู่กรณีก็คือนายยักษ์กับนายบังเนี่ย
อืม
เป็นปัญหามาอย่างยาวนานแล้วไม่ได้มีกับเพียงแค่น้องชายแต่ก็มีกับตนเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของการเข้าออกที่บ้านคู่กรณีชอบพาเพื่อนมามั่วสุมแล้วก็มักจะขวางทางเดินซึ่งตนรู้สึกหวาดกลัวและก็หวั่นความไม่ปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในชุมชนนั่นเองครับ
ครับ
รถกลับมาหาแม่จะซื้อพวกอะไรมาให้แม่กิน
ครับ
ส่วนไอ้เจ้าโจทย์ผมเนี่ยมันคือแบบมันมาถึงมันก็เบิ้ลรถใส่หน้าซอยนั้นมันก็
อืม
หาเรื่องผมว่าผมอะไปด่ามันอย่างงู้นอย่างนี้ ผมอะไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรพวกมันเลย
ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องกันไหมคะ
ไม่ครับพี่ผมไม่รู้จักครับผมไม่คุยครับผมไม่ชอบคุยครับพี่
มีปัญหาระหองระแหงไหมเพราะว่าในซอยบ้านค่อนข้างเล็ก
แล้วเขา ก่อนหน้านี้มีครับพี่ เขาชอบเบิ้ลรถใส่หน้าซอยหน้าบ้านที่ผมอยู่ครับพี่ ทำตัวกลางครับพี่แล้วผมก็เลยให้แบบว่า มีเรื่องอะครับพี่ก่อนหน้านี้มาแล้วพี่ แล้วคราวนี้มันไม่จบพี่ ของพี่น้องครับ มัน มันเหมือนมันจะนี่ผมด้วยพี่เล่นผมอะครับ แล้วมันก็ไปเอามีดออกมาไล่ฟันผมครับ ผมก็เลยวิ่งมาหาที่ที่มีกล้องครับพี่ที่แบบว่าจะเป็นหลักฐานที่ช่วยผมได้ครับ เพราะว่าคนในซอยนี้ไม่ค่อยพูดกันครับ ต้องหากล้องอย่างเดียวครับที่จะช่วยตัวเองได้ครับล้มครับพี่ก็วิ่งล้มมามันมันวิ่งมาใส่ผมสองคนครับพี่ ใช่ครับใช่ครับผมคนเดียวครับแขนผมไม่ดีด้วยครับแขนผมเพิ่งผ่าตัดมาครับพี่
อืม
รถล้มครับก็ถามว่ามีหรือเปล่ามองหน้ามีเปล่าข้องใจอะไรมาได้อะไรอย่างเงี้ยพี่
เข้ามา อ๋อ
คือหาเรื่องเราแบบนี้
ใช่ครับมันเบิ้ลรถใส่
พี่ก็เลยเดินเข้าไปถามใช่ไหม
ใช่ครับผมถามว่ามึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยกูอยู่กูเฉยอย่างเงี้ยมึงมาดิอะไรเงี้ยมันก็ถามผมก็บอกผมก็บอกมาดิ
อืม
อืมมันก็มาอยู่สองคนสองพี่น้อง
จากนั้นก็ ปาขวดตั้งแต่หน้าบ้าน
ใช่ครับ มาปลาขวดสองพี่น้องมาเลยครับไม่ค่อยโดนครับผมวิ่งครับพี่ผมมาโดนตรงนี้ครับ
โดนโดนโดน อ๋อ อ๋อมาโดนตรงร้านค้า
ผมใช่ครับผมก็เห็นกล้องแล้วผมก็ คือบังอย่างเดียวครับพี่มันเข้ามาผมก็ใส่กลับเหมือนเดิมพี่มันก็ไม่กล้าครับพี่
กลัวไหมคะ
ผมก็เฉยๆนะพี่ ถามว่ากลัวมันก็เฉยๆครับพี่ผมก็หลังชนฝาแล้วพี่สุดมุมแล้วครับ
อืม
มันก็ต้องสู้แล้วพี่ถ้าไปไม่ได้แล้วครับ เพราะผมวิ่งมาถึงนี่แล้วอะพี่กลางซอยแล้วอะใช่แล้วเขาก็ตะโกนด่าผมชี้อย่างงู้นอย่างนี้ตลอดนะพี่ในกล้องผมก็มีมีคลิปมีอะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่ก่อนนี้ที่
ผมไม่เข้าใจมันเหมือนกันพี่ผมวิ่งงานอย่างนี้มามาสองปีแล้วพี่วิ่งลาล่าครับพี่
อืม
ผมก็ขับรถอย่างเงี้ยและอีกอย่างรถผมมันก็ แบบผมมันไม่มันพวกนี้มันไม่เสียงดังครับพี่ อ๋อผมไปแจ้งความราชโนดครับพี่สนราชโนดเขาให้ไกลเกลี่ยเสียค่าปรับร้อยครับพี่หนึ่งร้อยบาทผมก็งงว่าเสียค่าปรับได้ไงทั้งนั้นที่ผมโดนกระทำครับพี่ ฝั่งเขามีสองคนผมมีคนเดียวครับพี่มีฝั่งนู้นไปคนเดียวครับตำรวจเอาไปได้คนเดียวครับตำรวจไม่ยอมเชิญคนนั้นไปครับเขาก็เลยแบบ ยืนมาอย่างเงี้ยแม่พี่ผมก็บอกว่ามันกลับมามันก็ดักผมใส่มงใส่โม่งใส่เสื้อแขนยาวอะไรไม่รู้พี่
อ๋อหลังที่กลับจากโรง
มีเรื่องแล้วพี่เขามันพวกเขาคิดว่าแค่ไกลเกลี่ยก็จบไงพี่ตำรวจเขาไม่รับแจ้งความครับ
อ๋อหลังจากเรื่อง ใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้ผมไปแจ้งใหม่ก็คือผมมีคลิปไปมีอะไรไปอย่างเงี้ยตำรวจก็บอกให้ผมรอพอบอกให้ผมรอบอกว่าผู้ว่ารอได้ก็รอรอไม่ได้ก็กลับไปอะไรเงี้ยผมก็มีคลิปเสียงอีกครับ
อืม
อ๋อ
ใช่ครับเพราะผมก็ป้องกันตัวผมครับ ผมกะถ้าไม่แจ้งความนี่ผมต้องแจ้งสื่อไปอีกครับพี่
อืม
เพราะว่าผมไม่ได้ความยุติธรรมครับ
หรือเขาขอโทษอะไรเรายอม
ใช่ครับผม ไม่
เคลียร์ไหม
ผมผมผมไม่รับความขอโทษครับถือว่าถือมีดมาสองคนอย่างเงี้ยพี่มาลุมผมเงี้ย
อืม
ผมรับขอโทษครับก็ เขาบอกว่า ไกล่เกลี่ยไม่ได้ก็จะถึงทำคดีแบบว่าสองคนก็ก็ผมก็พร้อมครับพร้อมทำคดีเหมือนกันครับ
ก็คือเรา
<laughs> ก็ไม่ยอมครับพี่
ตามกระบวนการกฎหมายเลยนะ
ใช่ครับตามขบวนครับ
อืม
ทำกฎหมายได้เลยครับผมใช่ครับเพราะผมโดนกระทำครับพี่อ๋อไม่มีอะไรครับไม่รู้จักครับไม่อยากคุยด้วยครับ
อืม
ผมคนทำกินครับ
อืม
ไม่ไม่คุยดีกว่า ครับพี่ผมผมไม่รู้จักครับผมไม่คุยดีกว่าพี่
อืมแล้วไม่รู้จักส่วนตัวอะไรด้วย
ใช่ครับผมไม่คุยครับ ผมอยู่เลี้ยงแม่ครับ
อืม
เลี้ยงแม่เลี้ยงพี่ครับแล้วก็หมาครับห้าตัว